สวัสดีค่ะบีนะคะ คลิปนี้บีคิดว่าสาวๆต้องชอบใจแน่นอนเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราจะมาปฏิบัติการ ขุดกันค่ะทุกคน เป็นการขุดไขมันออกจากหน้าท้องเพื่อสร้างร่อง 11 นะคะ ใครอยากมีหน้าท้องสวยๆ แพ็คแน่นๆ 11 line ชัดๆนะคะ บอกเลยไม่ยากค่ะทุกคน ขอแค่ให้เราตั้งใจนะคะ แล้วก็มีวินัยกับมันค่ะ ทำคลิปนี้อย่างน้อยวันละ 1-2 รอบนะคะ แล้วก็คุมอาหารทานคลีนควบคู่กันไปด้วยเป็นประจำ รับรองว่าทุกคนจะเห็นผลดี เห็นผลไว และเห็นผลจริงแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะชอบคลิปต่างๆที่บีทำออกมาให้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe เพื่อติดตามในคลิปวิดีโอต่อๆไปของบีด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
คลิปนี้เราจะใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคนเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แต่ละท่าทำท่าละ 30 วินาทีค่ะ ส่วนท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นการยกขานะคะ สลับไขว้กันไปมาเหมือนกับกรรไกรค่ะทุกคน ฝ่ามือนะคะ ทุกคนจะวางไว้ที่ข้างลำตัว หรือว่าจะวางไว้ใต้ก้นของตัวเองก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการ support หลังล่างของเราค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยเนาะ
마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰. Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 많아.
ท่าต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในท่าเตรียมวิดพื้นหรือท่า High Plank นะคะ แล้วก็ก้าวขาขึ้นมาด้านข้างลำตัวค่ะ สลับทั้งซ้ายและขวาเลย เกร็งหน้าท้องนะคะ หลังสะโพกขาจะอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ส่วนถ้าใครอยากเพิ่มความเข้มข้นของท่าขึ้นนะคะ ทุกคนสามารถเร่งสปีดกระโดดสลับขาแบบบีได้เลยค่ะ
You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you, alright.
언제부터 시작한지 잘 모르 baby. 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby. You,
ถัดมานะคะท่า Russian Twist ค่ะ ท่านี้เราจะเอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ หลังตรงตามธรรมชาติ แล้วก็บิดตัวไปด้านข้างเยอะๆเลยค่ะ
Memories. It's all up to you. Some say it's all a lie. Maybe you got me hypnotized. 'Cause I don't slow down. We don't know where we are going. I just need you.
5 วินาทีสุดท้าย และเดี๋ยวเราจะกลับไปนอนราบกับเสือนะคะ ต่อมาเราจะใช้มือสลับแตะที่ขาของตัวเองนะคะ มือขวาแตะที่ขาซ้าย มือซ้ายแตะที่ขาขวาค่ะ เวลาที่เรายกลำตัวขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องหายใจออกค่ะ เวลาที่เรากลับสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ ให้เราหายใจเข้าเนาะ
This feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you, alright.
Strength Leg Crunch ค่ะทุกคน ท่านี้เหมือนกับว่าเรากำลังพยายามที่จะเอื้อมมือแตะที่ปลายเท้าของตัวเองนะคะ ตั้งท่ารอไว้เลย และไปค่ะ
어젯밤에 내가 잘못했어. 이제 그만 나를 용서해줘. 앞으로도 잘할게 라고 약속해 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 baby oh. 나는 어제 내가 잘못한 걸 눈을 뜨고 드디어 깨달았네 baby. 왜 넌 너만 보면 감이 자꾸 투정을
เก่งมากนะคะทุกคน ต่อด้วยท่า plank with hip dip เลยค่ะ ท่านี้เราจะตั้งท่าด้วยท่า low plank ก่อนนะคะ แล้วก็บิดเอวสลับไปมาทั้งซ้ายและขวาเลย
도해지네. 집에 와서 내 화를 너에게 푸는 내가 너무 싫었어. 이기적이야. 너도 힘들 텐데 계속 내 얘기만 하고 있어. 없어 눈치 난 못된 거지. 노력해도 이겨내지 못한 자존심. 사랑스러운 네 잔소리를 내가 잘못 이해해서 미안해. 고칠게. 입에 달라붙었어 이런
มาค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ถ้าต่อไปเดี๋ยวเราจะนั่งลงค่ะ แล้วก็วางมือไว้ด้านหลังนะคะ หันฝ่ามือไปข้างหน้า ยกขางอเข่าขึ้นมาให้ใกล้กับหน้าอกของเรามากที่สุดค่ะ เวลาที่เรางอเข่านะคะ ให้เราหายใจเข้า เหยียดขาลงให้หายใจออกค่ะ เพราะเวลาที่เรากำหนดลมหายใจได้ถูกต้องนะคะ จะทำให้การออกกำลังกายของเราได้ผลมากยิ่งขึ้นค่ะ
Boy, what do I do? 띠꺼운 말투 이쁜 얼굴은
อีกนิดเดียวนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ 3 2 1 ถัดมานะคะ เราจะลงไปนอนราบใช้ฝ่ามือแตะที่ท้ายทอยของตัวเองค่ะ แล้วก็ยกขางอเข่าขึ้นมานะคะ บิดตัวให้หัวเข่าติดกับข้อศอกของตัวเองเลยค่ะ
애플도 사과를 받아줘.
바보 같아도 어쩔 수 없겠지 뭐. 너가 다시 웃어준다면 You got me feeling like a psycho. 벌써 보고 싶어 난 또 전화 걸어 애교 부려 니코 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 찌뿌리고 삐진 후엔 홍콩 노에서 노래만 불러주길 너만 깨코. 마지막 경고야 이제 또 그러면 퇴장. 펜으로 쓰인 건 절대 지워지지 않아. 퍼지고 물들고 퍼지는 색깔은 빨강 상처는 퍼져
ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นท้องข้างขุดร่อง 11 ให้ชัดยิ่งกว่าเดิมค่ะ ซึ่งท่านี้บอกเลยว่าดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ไม่หมูเลยค่ะทุกคน เมื่อยสุดแล้วก็โดนมากๆเลยค่ะ
정말이야. No more next time. 나는 정말 억울한 마음이야. 이 다음엔 정말로 끝이야, baby.
เป็นไงบ้างคะ บอกแล้วไม่หมูเลยค่ะ มาต่อนะคะ เมื่อตะกี้เราเริ่มจากขาซ้ายไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขาขวาบ้างค่ะ พร้อมนะคะ เริ่มเลย
미안해 사랑해.
5 วินาทีสุดท้าย ได้อีกรอบนึงค่ะ เยี่ยมมากนะคะทุกคน ถัดมาเดี๋ยวเราต่อด้วยท่า Table Top Crunch กันเลยค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะนอนราบแล้วก็ยกขางอเข่าขึ้นมาตั้งฉากกับพื้นค่ะ วาดมือดันลำตัวขึ้น ใช้มือแตะที่ใต้ขาของตัวเองเลยนะคะ
같이 꽃길에 나란히 걸었지. 노을이 지는 언덕 위에 우린 사랑을 나눴네. 지금 너를 다시 쳐다보니까 어릴 적 우리가 떠오르잖아. 내 손을 잡고 올라타. Cause you're my time machine. 널 보니 그때로 돌아가게 돼. 주위 둘러보네. 우린 참 잘 어울렸어. 가지마 갈게. 내 눈이 널 throwback.
ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ท่าเดิมแบบเดียวกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ แต่รอบนี้เราเพียงแค่จะค้างท่าไว้เฉยๆค่ะ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าออกให้เป็นปกติมากที่สุดนะคะ
You're my time machine, girl. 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 You're my time machine. You're my time machine, girl. You're a time machine. 사라진 추억이 되살아나지.
10 วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อดทนไว้ สู้ๆนะคะ
Do you wanna go back to where we started? Do you wanna go back to when we
ถัดมาค่ะ เราจะเปลี่ยนท่าเป็นการทำท่า crunch แบบนอนตะแคงบ้างนะคะ ยกขาให้สุด เกร็งหน้าท้องให้ดีๆค่ะ
그 눈을 자꾸 쳐다보니까 네 속으로 계속 빠져들잖아. Baby, won't you take me back in time? Because you're the time machine. 널 보니 그대로 돌아가게 돼. 주위 둘러보네. 우린 참 잘 어울렸어. 거짓말 가게 내 눈이 날 throwback. 우리 미래 속에 잊혀진 go back. 4K로 펼쳐지는 추억의 시간 여행. You're my time machine girl. You're my time machine girl. You're my time machine girl.
สลับขาเปลี่ยนข้างนะคะ
Machine girl. You're my time machine girl. You're my time machine girl. 사랑은 기차 타고 멀리 떠나야 방울방울 다시 돌아와. 사랑은 기차 타고 멀리 떠나야 방울방울 다시 돌아와. You're a time machine.
มาถึงท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เราจะจบด้วยท่า Mountain Climber นะคะ ท่านี้เตรียมตั้งท่าไว้เลยค่ะ ฝ่ามือตรงกับหัวไหล่นะคะ แล้วก็งอเข่าขึ้นมา ปิดเข่าไปด้านข้าง หลังจากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ ใกล้แล้วนะคะ 10 วินาทีสุดท้าย
오랜만이야. 10년이면 강산도 변
5 4 3 2 1 เรียบร้อยค่ะ เราทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่เราตกลงกันไว้ นอกจากการออกกำลังกายในคลิปนี้แล้ว ทุกคนต้องคุมอาหารควบคู่กันไปด้วยนะคะ เราถึงจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการออกกำลังกายค่ะ ส่วนวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
어릴 적 우리가 떠오르잖아.